สวัสดีครับ วันนี้เช้าวันจันทร์ที่ สิบ ตุลาคม สองห้าหกห้า นะครับ <coughs> เสาร์อาทิตย์ก็มี งานอดิเรกให้ทำนะครับ ก็คือมีการซ่อม อะแดปเตอร์ของกล่อง ซี ซี ที วี ก็จบไปหนึ่งงานนะครับ แล้วก็มี เช้าเมื่อเมื่อเมื่อเช้านี้สักครู่หนึ่งก็มีจ็อบงานเข้ามาก่อนที่จะเปิดตลาดที่จะมานั่งดูหุ้นนะครับ ก็คือซ่อมแอร์ นะครับ โดยการ เปลี่ยน Magnetic Switch ที่แผงวงจรเมนบอร์ดของแอร์เป็นแอร์ยี่ห้อไฮเออ ขนาด เก้าพัน บี ที ยู นะครับ เดี๋ยวจะอัพคลิป วันนี้เลยนะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กเมนบอร์ดโน้ตบุ๊กเมนบอร์ดคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆ เดี๋ยวจะมีคลิปออกมาให้เพื่อนๆชมอีก อีกอีกคลิปหนึ่งนะครับ ก็จะแยกกันจากคลิปของตัว สแกนหุ้นหาหุ้นเล่น day trade อะไรอย่างนี้นะครับก็เรียกว่าเทรดเทรดไปทำงานไปได้นะครับสำหรับงานแบบนี้ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นงานอิสระนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องมีทักษะ skill ของพื้นฐาน ในแต่ละวิชาชีพมาก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่ติดสแกนกันต่อเลย ดูซิวันนี้เปิดตลาดมาติดลบ สิบจุดสองเก้า ตอนนี้ เก้าจุดห้าเก้า น นะครับ ตลาดเปิดแล้วนะครับ เปิดเร็ว เปิดไปเร็วกว่าปกติหนึ่ง สองนาที รู้สึกจะเปิดที่ เก้าจุดห้าเจ็ด หรือ ห้าแปด นี่แหละฮะ แวบๆอยู่ อ่ะตอนนี้ตัวที่ติดเข้ามาก็มียืนหนึ่งมา ที เค ที อันดับแรกก็คือตอนแรกก็คือเครนติดยืนหนึ่งอยู่นะฮะ นี้เรามาดูก่อนเครนเป็นยังไงบ้าง อ่ะเครนเนี่ยเห็นไหมฮะ เครนวันนี้ แท่งเขียวจะดันขึ้น ทีนี้มองว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นชุดใหม่แล้วหรือยังนะครับ เนี่ยก็คือเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ นี่ดูนะ นี่ดูนะ นี่จังหวะที่จะ ถ้าเล่น time frame day นะครับ นี่ก็คือจุด cut นะครับ จุด cut ทีนี้จุดเข้า ที พี ตรงนี้ นะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด หนึ่งจุดห้าแปด เข้าออก หนึ่งจุดสามเก้า ยาวไปไหม แต่ว่าจุดนี้ก็คือจุดที่ ไม่สมควรหลุดนะครับ ถ้ามันจะขึ้นไปต่อ เป็นเทรนได้ ตอนนี้สะสมของบริเวณเป็น sideway ออกมาด้านข้าง sideway sideway เลยครับ ไม่มี up ไม่มี down ละ ตอนนี้มองว่าจะเปลี่ยนทิศทางเป็นขึ้นแล้วหรือยัง หรือว่ายังจะเป็น หนึ่ง สอง สอง จบไหมหรือเป็น หนึ่ง A B C แล้วค่อยขึ้นเป็น สาม อะไรอย่างนี้นะครับ นะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆตามกัน สำหรับ Time Frame Day ใช้ระยะเวลาในการติดตามนานหน่อย อา ยูติดมา อยู่ทรงนี้ก็น่าสนนะครับเล่นสั้นๆได้นะครับอย่างนี้กรณีอย่างนี้เห็นไหมฮะเนี่ยมองเลยนี่อย่าหลุดนะถ้าหลุดออกหรือว่าที่ถือนานหน่อยก็อย่างนี้ก็ได้ถ้าหลุดตรงนี้คือคุณต้องออกแต่ถ้าคุณใช้เพื่อนๆใช้แนวรับบริเวณนี้ ที พี ต้องอยู่ไกลกว่านี้หน่อยนึงนะครับต้องอยู่ไกลกว่านะครับหรือเรียกว่าอาจจะปล่อยแบบ run trend จนกว่ากระทั่งเส้น เอ็ม เอ ซี ดี หรือสัญญาณต่างๆเส้น อี เอ็ม เอ ตัดลงมาอะไรทำนองนี้นี่คือวิธีการเข้าออกนะครับแต่รูปแบบนี้มันก็จะเกิดใน time frame สั้นๆก็มีนะครับเราก็เลือกดูเอาว่าเอ๊ะ time frame สั้นมีรูปแบบที่เราเคยผ่านตามาจาก time frame ใหญ่ไหมจุดเข้าจุดออกก็จะเป็นอย่างนี้เราก็สามารถเล่นเร็วได้อันนั้นเล่นเร็วเราก็ต้องใช้ time frame ขนาดเล็กระยะเวลาสั้นๆอย่าง time frame ห้านาทีครับในการที่จะพิจารณาทรงคลื่นเพื่อหาจุดเข้าอันนี้หาจุดเข้าแบบ Elliott Wave นะครับมองว่าถ้าเป็น หนึ่ง สอง แล้วก็ขึ้นสามไหมหรือว่าเป็นหนึ่งลง A B C อ่าเดี๋ยวเลื่อนมาทางนี้นิดนึงนะฮะนี่นะขึ้นไปเป็นอ่าสมมติเป็นขึ้นแล้วนะอันนี้ขึ้นแล้วนะหนึ่ง A B C สอง สามนะครับทีนี้ C ไปถึงไหนเราจะเอาแค่แค่นี้ก่อนไหมแล้วก็รอมันพักตัวลงมาก่อนหรือว่าจะถือยาวเลยแล้วก็รอ stop loss ที่บริเวณ หนึ่งจุดหนึ่งสามสาม ตัวนี้ก็ได้แล้วแต่ที่จะเล่นนะครับแล้วแต่ว่าการวางแผนแล้วก็การยอมรับความเสี่ยงของเราได้เท่าไหร่ตามรูปทรงของคลื่น Elliott Wave นี่เรามองว่าตอนนี้จะเป็นคลื่นหนึ่งแล้วคลื่นหนึ่งใหม่แล้วนะครับอันนี้มองว่าเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับการพิจารณาทรงคลื่นของ Elliott Wave อ่ะทีนี้เราก็ต้องติดตามกันนะครับสำหรับ Time Frame Day มันจะยาวหน่อยต้องใช้เวลา สองสาม วันหรือ สามสี่ วันหรืออาทิตย์หนึ่งนะฮะทีนี้มาดูมีตัวนี้เครนยังยืนเหนือหนึ่งอยู่ พี เอส ที ซี อ่า พี เอส ที ซี ดูติดมาเมื่อหลายวันก่อนวันนี้เป็นแท่งเขียวนะครับเปิดตลาดก็เป็นแท่งเขียวเลยจะวิ่งได้ทั้งวันไหมจะไปได้ถึงไหนเรามาดูกันนะตรงนี้คือแนวต้านแรกที่มันควรจะต้องผ่านให้ได้ก่อนยืนเหนือให้ได้ หนึ่งจุดเก้าสี่ แล้วต่อไปก็จะไปที่บริเวณนี้ เก็บเข้าเป็นการบ้านได้เลยนะครับตัวนี้นะฮะเนี่ยทำการบ้านได้เอาไปพิจารณาทรงขึ้นพิจารณาเส้น indicator ต่างๆตามที่มันลงมาพักตัวขึ้นไปแล้วทำไมมันถึงกลับตัวได้ indicator มีประพฤติตัวอย่างไรที่เขาบอกว่าเกิด divergence เกิด hidden divergence มันเกิดยังไงแล้วมันขึ้นไปกลับตัวได้ได้ถึงไหนกลับตัวเพื่อลงต่อหรือกลับตัวไปเลยเพื่อนๆก็ติดตามกันโดยใช้สถิติในอดีตที่ผ่านมาจากการศึกษากราฟแบบเรียลไทม์ก็คือถ้าเพื่อนๆมีโปรแกรมแคป หน้าจอก็แคปไปด้วยแล้วก็เอามาดูได้นะครับมาดูย้อนหลังมาดู replay เล่นย้อนหลังว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้การเคลื่อนที่มันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้จะดีมากนะครับเหตุผลหนึ่งที่ผมต้องทำคลิปตัวนี้ขึ้นมาก็เพื่อบันทึกเป็น ข้อมูลของเราเก็บไว้ นะครับไม่งั้นถ้ามัวแต่ไปนั่งจดหรือไปนั่ง แคปภาพเป็นภาพนิ่งแล้วมันไม่ทันครับ มันจะมองไม่เห็นลักษณะของอารมณ์ของตลาดณเวลานั้นในช่วงจังหวะของ time frame นั้นๆ เอช พี ที วันนี้ติดมาดูซิ เอช พี ที อ่า เอช พี ที พุ่งไหมวันนี้เกิด Golden Cross ไปแล้วนะครับตรงนี้จะเปิดทีนี้จะรันขึ้นได้อีกไหมทีนี้มามองตรงว่าถ้าจะรันขึ้นได้มันต้องยืนเหนือตรงนี้ให้ได้นะครับเหมือนที่เคยอธิบายไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ครับตรงนี้นะฮะ บริเวณนี้นะครับ หนึ่งจุดสองเก้า ตอนนี้ หนึ่งจุดหนึ่งเก้า ทีนี้ จุดที่คัดคือจุดนี้หลุดไม่ได้นะครับถ้าหลุดนี่คือทิศทางเปลี่ยน ถ้าหลุดมันอาจจะทิ้งยาวลงมาก็ได้ทีนี้เราก็มาดูนะครับนี่คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าขึ้นห้า ห้ามีโอกาสเป็นห้าเฟลไหมหรือห้าจบแล้วหรือห้ายังจะไปต่ออีกติดตามกันเลยนะครับ ยูเรกายูเรกาเป็นไงแก้ตัวไหม rebound พักตัว แก้ตัวไหมจะแก้ตัวไหมจะดันตัวขึ้นได้ไหมนะครับตอนนี้คือแนวรับ แนวต้านแนวรับ แบบ dynamic ก็คือเส้น อี เอ็ม เอ ห้าวันกับสิบวันตอนนี้เอาอยู่อยู่นะครับ วันนี้ขอให้มันขึ้นไปได้ที่บริเวณนี้อย่างน้อยๆ หนึ่งจุดแปดสอง แล้วยืนเหนือได้นะครับให้ดีก็คือตรงนี้เลย หนึ่งจุดแปดเจ็ด จะดีมากถ้า หนึ่งจุดแปดเจ็ด ก็มองว่าไปอีกสิบช่องมีโอกาสไปได้ไหมสำหรับยูเรกา เพราะว่ามันจะโดนอิทธิพลของแรงเทขายลงมานะครับ การดันขึ้นจะต้องดันเข้าด้วยวอลลุ่มมากพอสมควร ครับก็เรามาลุ้นกันว่ามันจะไปได้ที่ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ถ้ายืนเหนือ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ได้ชุดนี้ก็ยังไปต่อได้อีกนะครับยังไม่จบแล้วก็เมื่อเมื่อมันไปต่อได้แล้วก็มองว่าถ้ามันทำจุด ไฮเท่ากับไฮเดิมหรือบริเวณนี้ บริเวณแท่งราคาปิดของแท่งแดงนี้ราคาเปิดนะครับเนี่ย สองจุดสองสาม แล้วมันเกิดสัญญาณ divergence นั่นคือมันก็จะพักตัวลงหรืออาจจะลงยาวอันนี้มองในอนาคตไว้ก่อนประมาณการไว้ก่อนส่วนวันนี้ลุ้น หนึ่งจุดแปดเจ็ด ให้ได้นะครับหรือแค่เอาแค่นี้ก็พอนะครับเนี่ยแค่นี้ นะฮะ หนึ่งจุดแปดสาม สั้นๆดูซิว่ามันจะไปถึงไหมส่วนสิ่งที่มันไม่ควรหลุดเลยก็คือบริเวณนี้นะครับ หนึ่งจุดหกหนึ่ง โอเคไหม ไทเกอร์ ตอนนี้เซ็ตลบ สิบสองจุดแปดห้า เปิดตลาดได้เจ็ดนาที บวกกับเปิดก่อนสองนาทีก็เป็นเก้านาทีแล้ว ไทเกอร์ดูนะครับไทเกอร์ทรงอย่างนี้ถ้ามันเห็นเราเห็นแบบนี้ไม่มั่นใจผ่านไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครสนใจเก็บสถิติไว้ก็เข้า favorite ไว้สำหรับทรงกราฟที่มันดูมีหางเยอะๆนะครับขึ้นขึ้นลงลงออก sideway ด้านข้างพฤติกรรมเป็นอย่างไรอยากติดตามเพื่อนๆก็ติดตามได้นี่ก็คือ ตัวอย่างหนึ่งที่จะทำให้เราสามารถศึกษา กราฟที่มันมีความผันผวนนะครับคือพฤติกรรมของมันก็คือลากขึ้นไปแล้วก็เทขายลงมาอันนี้ เพื่อนๆบางคนก็อาจจะชอบแบบนี้แต่ส่วนใหญ่แล้วโดยปกติแล้วจะไม่เอาเลยนะครับ นิสัยมันไม่ดีนะครับแบบนี้ถือว่านิสัยไม่ดีลากแล้วไปลากแล้วไปเชือดข้างบนนี่ไม่ถูกต้อง เอสโซ สิบสี่บาทห้าสิบ ไหนดูซิ อันนี้สงพลังพลังงานราคาน้ำมันขึ้น ตอนนี้น้ำมันกลับตัวขึ้นนะครับพุ่งแรงมาสองวันละสามวันละ ช่วงปิดตลาดของคืนวันศุกร์ดัชนีดาวโจนส์โดนเทขายลงมานะครับปิดตลาดติดลบนะครับ ไปสามร้อยกว่าจุดเรื่องไงนี่แหละ ซีออย ซีออย ติดเข้ามาอีกแล้ว ดูซิวันนี้ ซีออย จะเป็นยังไง ลากขึ้นไปแล้วก็ตอนนี้กำลัง มีแรงซื้อ เข้ามาหนุนเนื่องกันอยู่นะครับหลังจากที่ขึ้นไปถึงจุด หนึ่งจุดสี่สี่ แล้วก็มีแรงขายออกมาและตอนนี้กำลังดันขึ้น ครับอ่ะดูซิว่ามันเมื่อกี้มันไปได้ที่เท่าไหร่ หนึ่งจุดสี่สี่ นะครับที่ไปได้ สี่จุดสี่สี่ ไม่ใช่ หนึ่งจุดสี่สี่ อ่ะตอนนี้ สี่จุดสี่สอง ถ้ามันเบรกตรงนี้ได้ราคาน่าจะพุ่งอยู่นะครับวันนี้สำหรับ ซีออย ก็พอดีเพื่อนๆอาจจะได้ชมคลิปไม่ใช่อาจครับเพื่อนๆจะได้ชมคลิปตามปกติเลยก็คือหลังปิดตลาดไปแล้วนะครับอันนี้เป็นการบรรยายสดช่วงเปิดตลาดเช้านะครับก็ให้เพื่อนๆเก็บไว้ทำการบ้านนะครับ อ่ะทีนี้ ตรงนี้ก็คือ สี่จุดห้าหก นะฮะอ่านอ่านง่ายๆห้าหกหรือห้าแปดอ่ะ สี่ สี่จุดหกศูนย์ ไม่ใช่นะครับตรงนี้ อ่า สี่จุดห้าแปด วันนี้จะไปถึงไหม สี่จุดห้าแปด สี่จุดห้าแปด สำหรับ ซี ออย วันนี้เปิดกระโดดแล้วลงมาเทส แก็ปนิดหนึ่งแล้ววันนี้ ตอนนี้ราคาขึ้นเหนือแนวต้านเดิมตัวนี้นะครับแนวต้านนี้มองว่าเป็นแนวต้านแรก แนวต้านระยะสั้นเนี่ย ขึ้นไปละทดสอบละและตอนนี้ยังมีแรงเทขายอยู่บริเวณแนวต้านนี้อยู่นะครับยังยังไม่สามารถเบรกได้ นะครับที่ สี่จุดสี่สี่ เรามาตามกันคำตอบก็คือช่วงปิดตลาดแล้วผลเฉลยจะออกมาให้เราเห็นว่ามันเบรกได้หรือไม่ นะฮะ ที วี ดี เอส ก็ติดมา ตลาดติดลบ สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ด เซ็ตอยู่ที่ หนึ่งห้าหกเจ็ดจุดเจ็ดเก้า ที วี ดี เอส นี่ เห็นไหมฮะเนี่ยอย่างนี้ถ้ามันเบรกตรงนี้ได้ มีโอกาสไปต่อ นะครับ ตอนนี้ลุ้นให้มันเบรก หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ ให้ได้สำหรับ ที วี ดี เอส ติดมาหลายวันแล้วนะครับ เห็นมาแวบๆแวบๆบางวันติดแล้วก็เป็นแท่งแดง ยูเรกา เอ ห้า อ่า เอ ห้า หุ้นที่เคยติดเข้ามาก่อนหน้า เอ ห้า สองจุดสามสอง จะลากให้เส้น อี เอ็ม เอ วกกลับไปได้ไหม นะครับดูที่วอลลุ่มด้วยวันนี้ลุ้นที่วอลลุ่มทีนี้มาดูเห็นไหมฮะเส้น ตรงนี้อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวตีให้เพื่อนๆดู ตรงนี้นะฮะเนี่ย ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะเห็นไหมฮะ นี่แหละเกิดอะไรเกิดขึ้นแล้วนะครับเกิด hidden divergence นะครับอันนี้ hidden divergence มันจะมีโอกาส ยังยังสามารถที่จะขึ้นไปต่อได้นะครับ เพื่อนๆตามดูนะครับว่าใช่ไหมสำหรับ hidden divergence ในรูปทรงแบบนี้ในลักษณะ กราฟที่กำลังลอยอยู่กลางอากาศแบบนี้และเส้นสโต เส้น ซี ซี ไอ เกิด hidden divergence อ่า hidden divergence ถ้าจะแม่นยำที่สุดมันจะต้องเกิดในช่วงของเส้นในแนวเขต overbought หรือ oversold นะครับทีนี้มาดู เอ็ม เอ ซี ดี ประกอบ เอ็ม เอ ซี ดี เป็นยังไง เอ็ม เอ ซี ดี กำลังตัดตัวลง อ่าวันนี้มันจะจูง เอ็ม เอ ซี ดี ขึ้นได้ไหม ส่วนเส้น อี เอ็ม เอ ก็เหมือนกันตอนนี้ อี เอ็ม เอ ห้า กับ สิบ จะตัดกันแต่ดันกลายมาเป็นจุดตัดที่เป็นแนวต้านพอดีเลยนะครับตอนนี้มันจะผ่านได้หรือไม่บริเวณนี้นะครับ สองจุดสามสอง เราลุ้นกันถ้ามันผ่านได้มันจะไปที่บริเวณนี้นะครับอันดับแรกเลยสั้นๆเลยบริเวณนี้นะครับเนี่ยตรงนี้ สองจุดสี่ห้า ลุ้นกันนะครับเก็บไว้เป็นการบ้านได้สำหรับ เอ ห้า มองว่า ยังไม่จบชุดขึ้นขึ้นนะครับ A B C X A อะไรอย่างนี้นะครับหรือเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่แล้วขึ้นห้าจบหรือยังแล้วขึ้นเป็น A B C เพื่อจะไปต่ออีกชุดหนึ่ง เป็นไซเคิลใหม่เป็นดีกรีใหม่ไป ก็โอเคครับวันนี้เดี๋ยวขอฝากคลิปสำหรับงานซ่อมอิเล็กทรอนิกส์เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านด้วยนะครับ เป็นงานอดิเรกนะครับเพราะว่ามันก็เป็น สิ่งที่ทำให้เราสามารถประหยัดในยุคค่าครองชีพ สูงๆแบบนี้ได้โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้ามันก็จำเป็นนะครับที่ถ้าเราพึ่งช่างมากๆก็โอจำเป็นครับสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานมาก่อนเลยสำหรับคนที่กำลังหัดเรียนรู้พวกนี้ก็ผมพยายามทำคลิปง่ายๆที่สุดก่อนส่วนเรื่องรายละเอียดทางด้านอิเล็กทรอนิกส์คงต้องว่ากันเป็นปีนะฮะเรื่องการสอนนะฮะเรื่องการวัดอุปกรณ์การ วิเคราะห์วงจรเดี๋ยวค่อยมาว่ากันเราต้องเจอกันเป็นปีสองปีสามปีนะครับสำหรับเรื่องพวกนี้ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ติดตามเข้ามานะครับนอกจากจะได้เทรดหุ้นแล้วเพื่อนๆผมก็จะหาความรู้ที่สามารถทำให้เรา ดำรงชีพแบบ ประหยัด ต้นทุนของเราได้ในการดำรงชีพเงินที่เหลือก็สะสมมาลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ เพื่อสร้างพอร์ตของเราให้เติบโตสร้างความมั่งคั่งและก็ความมั่นคงในชีวิตให้กับเราได้นะครับโอเคครับขอบคุณครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้คงเพียงพอเท่านี้ สวัสดีครับ